ตอนนี้เนี่ยน้องใบตองอยู่ที่ฟู้ดแลนด์นั่นเองนะคะทุกคนที่ที่แจ็คสัน หวังเนี่ยให้สัมภาษณ์หลาย ๆ รายการเลยนะคะว่าที่ที่มาเมืองไทยและที่ที่ชอบที่สุดเนี่ยคือฟู้ดแลนด์นั่นเองนะคะทุกคน เพราะที่ฟู้ดแลนด์เนี่ยมีข้าวผัดอเมริกันอร่อยมาก
นี่ก็คือร้านอาหาร
เราเข้ามาแล้วนะคะทุกคนแล้วเขาก็จะมีเมนูให้ เราเจอข้าวผัดอเมริกันแล้วราคา 129 บาท
บรรยากาศในฟู้ดแลนด์
ข้าวผัดอเมริกันก็มาแล้วนะคะ นี่อันนี้ แฮมนะคะทุกคนมีไข่ดาว มีไส้กรอกมะเขือเทศไก่
น่องไก่ทอด
น่องไก่ทอด
อืม
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะทุกคน แต่เขาทำไข่สวยมาก
ไข่น่ากินเนาะ
ควันเลยก็ทำสด
ร้อนๆ ร้อนไหมคะ ไส้กรอกดูกรอบมากเลยเนาะ
จริง
มีความกรอบ กัดเลยนะ อืมกัดเลย อันนี้น้องใบตองจะมากินเนื้อไก่นะคะทุกคนน่องไก่กรอบมากดูดิ กรอบจริง เป็นไง กรอบไหม
อร่อยนะ
อร่อยนะ
งั้นน้องใบตองขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ทุกคนก็สามารถมาตามรอยพี่แจ็คสัน หวังได้นะคะทุกคนที่ฟู้ดแลนด์นั่นเองนะคะข้าวผัดอเมริกันบอกเลยอร่อยมากนะคะทุกคนบ๊ายบาย